สวัสดีครับ พี่น้อง รักความเป็นธรรมรักในประชาธิปไตยครับ พบกับผมไมตี้หนุ่มภูพาน ทุกวันนะครับ ก็ทางช่อง YouTube ครับ ก็ กระแสการบ้านการเมืองเหมือนเดิมนั่นแหละครับคุยกัน ก็ เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรา ก็ฮอตที่สุดมันก็ คงไม่พ้น รัฐบาลอนุทินนะครับ เพราะว่า มันปัญหาต่างๆประดังประเดเข้าหาอนุทินนะ ก็ ทุกคนก็คงจะมองเหมือนผมมองนะครับและก็บางคนก็มองเห็นอนุทินนะไม่ใช่นายกหรือว่าอะไรก็คงจะความรู้สึกก็ไม่ต่างอะไรจากผมนะครับผมก็มองอย่างนั้นแหละครับ เพราะผมมองว่า อนุทินนะ มือไม่ถึง อนุทินมือไม่ถึงเลยนะครับ ถ้ามือถึงเนี่ย ไม่ว่าจะตั้งรัฐมนตรีหรือจะตั้งอะไรก็ น่าจะสรรหาคนที่ สังคมไม่ยี้หรือว่าหาคนที่ มีคุณภาพเข้าทำงานมากกว่านั้นอันนี้ ตั้งรัฐมนตรีแต่ละคนโห เทาๆอย่างธรรมนัสอย่างเงี้ย มัน ก็อย่างทุกคนก็คงจะรู้ข้อมูลก็คงจะรู้นะว่าธรรมนัส เป็นอย่างไร ก็ อย่างที่ โลม อย่างที่อัจฉริยะหรือว่าไอซ์ ที่ออกมาแฉ คนใกล้ตัวหรือบริวารของธรรมนัสนะ แต่นี่ก็น่าแปลกนะครับก็อย่างที่ผมพูดแต่คลิปก่อนว่า มันน่าจะ เป็นการ บี้ธรรมนัสเพื่อที่จะปกป้องอนุทินไหม แล้วก็น่าแปลกตรงที่ว่าตัวท็อป ของพรรคประชาชนนะ ไม่เห็นพูดถึง อนุทินเลยทั้งที่อนุทินมีแผลเวอร์วะ อะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่ไปพูด กับผู้สื่อข่าว เรื่องไอ้ชายแดนเขมร ตรงนี้นะตาม ความเป็นจริงนะพรรคประชาชนน่าจะติดตามน่าจะพูดน่าจะออกมา ติติงหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ ให้สติอนุทินบ้างแต่นี่กับเงียบ แล้วก็เรื่องเซ็น MOU เรื่องแร่ธาตุ แร่เอิร์ธตรงนั้นก็ ไม่เห็นพรรคประชาชนเขามา ออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือออกมา ท้วงติงว่าทำไมคุณไม่เอาเข้าสภาหรือว่าทำไมคุณไม่ แจ้งประชาชนหรือว่า ให้ประชาชนถกเถียงอะไรนั่นก่อนให้สังคมรับรู้หน่อย ก็ไม่ออกมาพูดมันน่าแปลกครับตรงนี้มันน่าแปลก หรือ กล้วยติดปาก <laughs> กล้วยติดปาก กล้าพูดแต่เรื่องของธรรมนัส แต่เรื่องของอนุทินไม่กล้าพูดอย่างนั้น มันก็น่าสงสัยครับ ครับ ที่อนุทิน ให้สัมภาษณ์กับแยม ว่าพื้นที่เขมร ว่าพื้นที่ บ้านหนองจาน และบ้านหนองย่าแก้ว ส่วนที่เขมรล้ำมาก็มี ก็อยากจะบอก ให้เข้าใจว่าส่วนที่ไทย เรา ล้ำ เขาก็มี โอ้ นี่แหละครับผมถึงได้ว่าไอ้อนุทินนี่มันไม่มีวุฒิภาวะ เป็นนายก สักแต่พูดเอาว่างั้นเถอะ วุฒิภาวะการพูดการอะไรก็ไม่มีไหวพริบปฏิภาณ มันพูดได้ยังไงว่าไทยลุกล้ำ เขมรลุกล้ำจุดไหน หรือว่า เป็นการพูด เพื่อให้เป็นไกด์ไลน์ให้ เขมร เก็บหลักฐานไว้ต่อสู้ ในศาลโลกหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิดนะครับน่าคิดนะครับก็เหมือนประวิตรนะพูดนะ ว่าพื้นที่หนองจานเป็นของเขมรอย่างเงี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่ไปพูดยังไงพูดเข้าข้างเขมรมัน น่าแปลกนะครับ ผมว่าคนขายชาติตัวจริงก็ไอ้ประวิตรไอ้ชุดสามปอไอ้ประยุทธ์ ไอ้อนุพงศ์แล้วก็มาไอ้นี่แหละที่เข้าข่าย ขายชาติที่ สามารถที่จะ บอกได้เลยว่า อนุทินขายชาติ ถ้าลองเป็นไอ้ นายกรัฐมนตรีมาจากพรรคเพื่อไทยหรือตระกูลชินสิครับโอ้โหป่านนี้เละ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 แล้วอันนี้เอาพูดแบบความเป็นธรรมเลยนะครับ ครับ ก็ มันหลายประเด็น ที่อนุทินนะมีบาดแผลมีอะไร ก็อย่าง วันนั้นก็บอกว่าไอ้เรื่องเซ็น MOU หรือว่าเรื่องเซ็นไอ้สันติภาพกับเขมรนะบอกว่าจะไม่ไป เพราะว่าติดงานไอ้เรื่องไอ้ งานศพพระพันปีอะไรประมาณนั้นแหละ ก็พอวันต่อมาบอกว่าจะให้รัฐมนตรีต่างประเทศไป มันน่าจะมี ใครอยู่เบื้องหลังนั้นที่จะใหญ่กว่าที่เป็นคนกำหนดเกมนะ บอกว่ามึงต้องไปมึงต้องไปมึงต้องไปเซ็นอนุทินถึงได้ไปเซ็น แล้วก็ ไปลักลั่นไป เซ็น MOU กับทรัมป์เรื่อง แร่ เอิร์ธนะ น่าติดตามนะครับเรื่องนี้มันมีนัยยะอะไรกันอยู่ อย่าได้รู้ว่ารัฐพันลึกนะเขาเล่นอะไรกันอยู่เขาทำอะไรกันอยู่ ก็ไม่น่าสงสัยหรอกครับเพราะว่าผมก็ คิดว่า คนที่อยู่เบื้องหลังอนุทินนะน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์หรือว่า คอลเซ็นเตอร์หรือว่า บ่อนคาสิโนตามตะเข็บชายแดน หรือ มี ส่วนได้ส่วนเสียกับฮุนเซนหรือมีผลประโยชน์ร่วมกับฮุนเซนนะ อันนี้ก็แปลกนะทำไม พรรคประชาชนถึงไม่ออกมาพูด ทำไมไปโจมตีไปพูดแต่เบอร์รองๆเบอร์ต้นๆทำไมไม่พูดถึง อย่างอนุทินนี่แผลเวอร์หวะเยอะแยะ ทำไมไม่พูดถึง แล้วไอ้ก็ไปเล่นเรื่องการเรื่องบริจาคอย่างเงี้ย ถามว่ามัน ได้ประโยชน์ไหมก็โอเค ก็ ทางสังคมก็อยากจะรู้ว่าเงินบริจาคมัน ไปใช้จ่าย ตรงที่ตามที่ขอรับบริจาคไหมหรือว่าไปใช้จ่ายผิดประเภทอันนี้ก็สังคมก็อยากจะรู้แต่ มันน่าจะเล่นเบอร์ใหญ่กว่านั้น อันนี้ ผมมองว่ากันก็แค่ปลาซิวปลาสร้อยก็เป็นแค่ประชาชนธรรมดา น่าจะเล่นเบอร์ใหญ่ใหญ่กว่านั้น อย่างธรรมนัสก็โอเคก็เล่นก็น่าจะ เล่นธรรมนัสแล้วก็น่าจะพูดไปถึงอนุทินด้วย ก็ คอยติดตามดูครับ ไม่ว่าจะเรื่องเขากระโดงหรือว่าเรื่องหัวสวอย่างนี้ มันเป็น สิ่งที่พรรคประชาชนน่าจะเล่นได้ดีมากกว่านั้น แต่โรมก็บางทีก็ยัง ออกลูกแขวะ คนที่อยู่ในเรือนจำอดีตนายกคนที่อยู่ในเรือนจำ นักการเมืองอดีตนักการเมือง ที่อยู่ในเรือนจำเคยไปเกาะ รีแปะรีแปะรีแชะอะไรนั่นแหละ มันก็ไป แชะอดีตนายกทักษิณ ว่า เป็นโต้โผใหญ่หรือว่าเป็น ตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังก็ประมาณนั้น พวกนี้ ก็แปลกนะ ถ้าพูดถึงว่าถ้า ใช้วิธีคิดแบบตรงไปตรงมานะ ถ้าเขามีส่วนรู้เห็นนะ แล้วเขาจะไปปราบแก๊งสแกมเมอร์ทำไม และจะไปปราบจีนเทา ทำไม ตรงนี้นะ ก็ยังงงๆอยู่หรือว่าได้แขวะหน่อยหนึ่งก็เอา เพื่อฐานเสียงตัวเอง แต่ก็น่าคิดนะครับ น่าคิดว่า โรม ไอ อาจจะได้กล้วยมาเยอะ เพื่อที่จะบั่นทอน คะแนนพรรคกล้าธรรมแต่ถามว่าพรรคกล้าธรรมมัน เป็นอย่างที่เขาออกมานั่นไหมก็เป็นก็ ประจักษ์พยานก็ชี้นำไปทางอย่างนั้นแหละก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง กับไอ้แก๊งสแกมเมอร์หรือ เกี่ยวข้องกับจีนเทา เป็นไทยเทาว่างั้นเถอะ นักการเมืองเทาว่างั้นเถอะ และก็ ที่ ออกมาโจมตี สายธรรมนัสอย่างนี้มันก็เป็นการที่ยิง ปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ผมมองอย่างนั้นนะหนึ่งเพราะว่า คะแนนเสียง ไอ้ พรรคภูมิใจไทย กับ พรรคกล้าธรรมนี่มัน คะแนนเสียงอันเดียวกัน ตรงนี้ผมมองไปถึงการเลือกตั้งเลยนะ ถ้าโจมตีธรรมนัสคะแนนเสียงก็จะไปเข้าภูมิใจไทย ก็จะ กล้าทำก็จะลด นั้นลง ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ด้วย ที่โจมตีธรรมนัสนะเพราะว่าช่วงหลังธรรมนัสก็มาแรงไง ก็อาจจะเป็นเบอร์3หรือเบอร์4อย่างเงี้ย ก็แรกๆก็จะชิงกับ ภูมิใจไทยนั่นแหละชิงเบอร์3เบอร์4นั่นแหละ แต่ เหมือนการตัดคะแนนกันนั่นแหละว่าง่ายๆ มันมีนัยยะอะไรอยู่ แต่ธรรมนัสมันรู้ไหมมันน่าจะรู้นั่นแหละ ขนาดเพื่อนรัก ก็ยังบอกว่า ตั้งโจร ไปปราบโจรมันถึงรู้ทางกัน ไปหาเอ้ย ตั้งโจรไป มันโจรมันพวกเดียวกันมันยิ่งจะไปช่วยโจรดิ <laughs> คิดได้ยังไงตั้งโจรไปปราบโจรไอ้ ชาดามันพูด ขนาดตำรวจนะมันก็ยังปราบโจรไม่ได้ ตำรวจก็ยังเป็นโจร <laughs> นับภาษาอะไรโจรมันก็ยิ่งไปช่วยโจรมันยิ่งไปช่วยพวกเดียวกันนะ คิดได้ยังไงเนาะ คำพูดนะ หรือวาทกรรมพรรคสีส้มก็เหมือนกัน มีเรา ไม่มีเทา <laughs> ว่ามึงยกมือให้เขานี่ทั้งขบวนทั้งแก๊งอย่างเงี้ย มันไม่มีเทาได้ยังไง มึงเอาบ่ามึงไปให้เขาเหยียบขึ้นไปมีอำนาจซะอย่างนั้น บอกว่าไม่เทาได้ยังยิ่งกว่าเทาดำทั้งขบวนการเลย อย่างอนุทินอ่ะมึงว่ามันไม่เทาหรือที่มึงบอกว่ามีเราไม่มีเทานะ มันเทาไหม ฮุบที่ดินเขากระโดงอย่างเงี้ย มีส่วนเกี่ยวข้อง กับหัวสวอย่างเงี้ย มันเทาไหมกูอยากถามพวกมึง ไอ้เท้งเถิดเทิง <laughs> โอ้ พวกวาทกรรมดี ครับ ก็ ดูเอาครับ ครั้งต่อไปก็การที่เราจะเลือก ตัวแทนที่จะเข้ามาบริหารประเทศนะเข้ามาบริหารเรื่องภาษี เพื่อไม่ให้ภาษีของเรา ไปใช้ในทางที่ผิดใช้ภาษีของเราให้ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดกับประชาชนอย่างพวกเรานี่ก็ เลือกดูเอาครับว่าพรรคไหนจริงใจกับประชาชน ครับ ก็ไม่ใช่ว่าผมเชียร์หรือว่าอะไรหรอกครับผมมองแล้วพรรคเพื่อไทยนี่ยืน อยู่เคียงข้างประชาชนมากที่สุด เพราะว่า พรรคเพื่อไทยนะถ้าจะพูดไปแล้วถูกกระทำ จากอำนาจรัฐจาก อำนาจเผด็จการมากที่สุดกว่าทุกพรรค ผมมองอย่างนั้นนะครับ และก็เสื้อแดงเราก็เหมือนกัน เขาว่า ประชาชนชั้นสองเลยล่ะคนเสื้อแดงพวกเรา พูดได้เลยล่ะครับ ก็ พูดแล้วมันก็ ละเหี่ยใจมันก็ยัง ขมขื่นอยู่ในใจอยู่ ที่ผ่านมาเราถูก กระทำมาตลอดเสื้อแดงเรา ก็ขอโทษนะครับบางคน ผมพูดไปอาจจะไม่เข้าหู ก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ผมว่า เสื้อแดงกับเสื้อเหลืองนี่มันต่างกันมากเลย เสื้อเหลืองมันมีเส้น มี ผู้คนที่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ ให้การสนับสนุน ให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเรื่องคดี ไม่ว่าจะ ให้ ทหารพลทหารตัวเล็กๆเข้าร่วมชุมนุมอย่างเงี้ย เปิดไฟเขียวให้ทำตรงนั้นตรงนี้ได้ ถ้าไม่มีอำนาจ ลึกลับตรงนั้นน่ะ ถามว่าเสื้อเหลืองน่ะจะติดคุกกี่มากน้อยเท่าไหร่ ต่างกับเสื้อแดงครับ ไปเรียกร้อง ให้ยุบสภา เรียกหีบบัตรกับได้หีบศพซะอย่างเงี้ย มัน สู้ไปครับพูดแล้วก็โมโห ครับเราต้องสู้ อีกหน่อยรัฐพันลึกแม่งก็จะหมดอำนาจแล้วมันใช้อำนาจ จะหมดอำนาจแล้วทุกวันนี้มันต้องใช้ศาล ใช้อำนาจนิติรัฐรังแกประชาชนอย่างพวกเรารังแกพรรคการเมืองรังแก นายก ที่พวกเราเลือกที่เป็นฝ่ายของเสื้อแดงนี่ มันใช้อำนาจนิติรัฐมันก็จะเสื่อมไปเองครับเดี๋ยวนี้มันใช้ อำนาจทหารใช้อำนาจจากปลายกระบอกปืน มันก็เสื่อมแล้วประชาคมโลกก็รู้แล้ว ว่า พวกอำนาจรัฐพันลึกนี่มันใช้อำนาจเกินขอบเขต กดขี่ประชาชน วันนี้ ถ้าผมไม่พูดถึงเรื่อง อำนาจ รัฐพันลึกนะผมก็ไม่นั่น ผมเจ็บในใจครับ ทำไมประชาชนอย่างพวกเรามัน รักความถูกต้องรักความเป็นธรรมนะ สนับสนุนคนดีเป็นนายกไม่ได้เหรอ เพียงเพราะว่าพวกคุณ เสียผลประโยชน์ จากรายได้สีเทาๆนะคุณก็โจมตี พวกคุณก็ใส่ร้าย ไม่สนใจหรอกว่าประเทศชาติมันจะพังจะชิบหายยังไง ถ้าพวกคุณ ทำกันอย่างนั้นจริงทำไมพวกคุณยัง เอาเงินภาษีของพวกเรา ไปใช้จ่ายเอาเงินภาษีของพวกเรา ไปจ้างข้าทาสบริวารของพวกคุณอยู่ทำไมพวกคุณไม่เอาเงินส่วนตัวของพวกคุณ ไปจ้างข้าทาสบริวารของพวกคุณ แล้วมายุ่งกับเงินภาษีของพวกเราทำไม ไอ้พวก อำมาตย์ก็เหมือนกัน มึงหากินกับ ทุนสีเทามึงหากินกับพวกสแกมเมอร์ ไอ้พวกนักการเมืองพวกนั้นก็มึงก็อย่าเอาเงินภาษี อย่าเอาเงินภาษีประชาชนไปเป็นเงินเดือนของพวกมึงดิ แฟร์ๆกับประชาชนหน่อย อันนี้ทั้งเงินภาษีจากประชาชนทั้งเงิน อะไรต่างๆไม่ว่าจะเรื่องภาษีเดี๋ยว เข้ามาบริหารจัดการเอื้อผลประโยชน์ให้พรรคพวกเอื้อผลประโยชน์ให้กลุ่มทุนที่สนับสนุนตัวเองนะ มันยุติธรรมกับประชาชน ที่รักความถูกต้องรักความเป็นธรรมอย่างพวกกูแล้วเหรอ ผมก็ภาวนานะ อยากจะให้มันเป็นโมเดลเนปาลสัก ครั้งเถอะ จะได้ล้างบางไอ้พวกนี้สักที ผมก็อยากให้เป็นนะครับ จะได้รู้กันสักทีว่า วันที่ประชาชน เต็มที่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ที่จริงผมก็ไม่ใช่ว่า คนโหดร้ายหรือว่าคน นิยมความรุนแรงหรอกแต่ถ้า ทำแล้วประเทศมันเปลี่ยนผ่านได้เปลี่ยนผ่านไปทางที่ดีนะ เปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบ ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ผมก็อยากจะเปลี่ยนครับ สิ่งไหน ที่มันมีอำนาจเกินไป ไม่อยู่ ในหลักการบนความซื่อสัตย์ยุติธรรมไม่อยู่ในระบบความถูกต้องเป็นธรรมก็อย่าให้มันมีเลยครับ ที่ผ่านมาน่ะประชาชนรากหญ้า ประชาชนที่รักความถูกต้องเป็นธรรมถูกกระทำทั้งหมดครับ กรณีก็เหมือนกัน นายกเศรษฐาก็ยังไม่จบ เรื่องโยกงบ ประมาณ เท่าไหร่ 3.5 ล้านล้าน บาท ไปใช้ แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะปปช.ก็รับเรื่อง มันจะเอาให้ตายเลยคนที่ทำงานเพื่อประชาชน คนที่ทำตามนโยบายให้ประชาชนได้เกิดผลประโยชน์ เงินตรงนั้นมันก็ตกถึงมือประชาชน ประชาชนได้ผลประโยชน์ ก็อย่างนี้ไง ประเทศชาติมันถึงจะไม่เจริญนะ บอกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ไว้ปราบคนโกงโกงพ่อมึงดิ กูเห็นแต่พรรคเพื่อไทย กับตระกูลชินวัตร ถูกกระทำฝ่ายเดียว ทีคนของพวกมึง ผิดอย่างไรก็ไม่โดนยื่นฟ้องอย่างไรก็ปปช.ก็ตีตก ถึงจะพิจารณาก็ ไม่มีความผิด อย่างไอ้ประยุทธ์นะตั้ง4 ครั้ง ยื่นนะเรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรต่างๆนะไอ้ประวิตรก็เหมือนกัน นาฬิกาเพื่อนแหวนแม่อย่างเงี้ยที่ความผิดมันชัดเจนปปช.ก็ตีตก ไอ้ประยุทธ์ก็ตีตก อย่างทุกวันนี้ความผิดก็ชัดเจน มีใครไปร้องเรียนมันไหมยุคมันเป็น นายกรัฐมนตรียุคที่ไอ้ประวิตรมันเป็น รัฐมนตรีกลาโหมอย่างยุคไอ้อนุพงศ์มันเป็น รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะยุคสามปรุ่งเรืองนะ มันปล่อยให้ตะเข็บชายแดนนะให้เขมรยึดครองนะ มีคนไปร้องเรียนมันไหม ทำชั่ว ได้รับตำแหน่งไอ้ทรงเกียรติ โอ้ ครับ ไม่ใช่ว่าผมจะพูดแต่เรื่องความหลังครับถ้าไม่พูดความหลังหรือว่าพูดสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่ความอยุติธรรมที่ผ่านมาเราก็จะไม่รู้ว่า เหตุมันเกิด ที่สังคมมันบิดเบี้ยวอย่างนี้ กฎหมายมันบิดมันเบี้ยวอย่างนี้มันเกิดจากเพราะใครเกิดจากกลุ่มไหน ก็จะมองเห็นแต่ พรรคเพื่อไทย โกงพรรคเพื่อไทย ทำไม่ดี ทักษิณโกงทักษิณขายชาติอุ้งอิงขายชาติ อย่างนั้น ยิ่งลักษณ์ โกงยิ่งลักษณ์โกงจะนำข้าว ที่เขาทำเพื่อประชาชนทั้งหมดนโยบายที่ เขาถูกฟ้องร้องก็ ทำเพื่อประชาชนทั้งหมดเพราะประชาชนได้รับผลประโยชน์มากที่สุด มันจะขาดทุนไปมั่งมันจะเป็นอะไร ที่งบประมาณงบบางงบนะ อย่างงบประมาณทหารอย่างเงี้ย ซื้อเรือดำน้ำอย่างเงี้ย ประชาชนได้อะไร ประเทศชาติได้อะไรเรือดำน้ำซื้อมาไม่ได้เครื่องนะ เหมืองทองอัคราอย่างเงี้ย ไทยเสียผลประโยชน์เท่าไหร่ พวกมึงก็ทำแต่กับ พรรคการเมืองที่ทำเพื่อประชาชน นักการเมืองที่ ปกป้องผลประโยชน์ประชาชนพวกมึงก็ คอยแต่จะ ล้มล้างคอยแต่จะ เข่นฆ่าให้ตายไปข้างหนึ่ง อย่างที่เห็นได้ชัดนะสวนันทนาพูด แค่ที่มาที่ไปของสวขายหมู ก็ถูกร้องเรียน ถูก138 สวไอ้ที่มาไม่ชอบธรรมไอ้ที่ไม่มีจรรยาบรรณมาฟ้องร้องเรียน คน ที่ปกป้องผลประโยชน์ประชาชนปกป้อง สิ่งที่มันดีกับประชาชน ไปยื่น ฟ้องร้องเรียน ว่าสวนันทนา ขาดจริยธรรมอันร้ายแรงแค่ ไปวิพากษ์วิจารณ์แค่ไปพูดเรื่องสวขายหมูโอ้มันผิดอะไรนักหนาที่พวกมึงมาไม่ชอบธรรม มาแบบ ยังกังขายังสงสัยอยู่ว่าเรื่องหัวสวนะ ทำไมพวกมึงไม่ฟ้องตัวเองมั่ง และหน่วยงานต่างๆทำไมไม่ไปฟ้องหรือว่าอะไรไปลุมฟ้องมันหน่อย แล้วสังคมไทยมันจะอยู่ยังไงมันจะเดินยังไงครับพี่น้อง ครับ ก็คอยติดตามนะครับผมก็ว่าอนุทินเนี่ยมันยังจะมีอะไรต่อมันจะโชว์โง่อะไรต่อแล้วประเทศไทยเราจะสูญเสียผลประโยชน์อะไรต่ออีก เพื่อผลประโยชน์พวกพ้อง เพื่อ ปกป้อง ที่ตัวเองจะไม่ต้องโดนคดีหรือเพื่อตัวเอง จะพ้นมลทินนะ ดูไปครับ แล้วพวกเราก็ต้องช่วยกันพูดช่วยกัน ติดตามหาข้อมูล ว่า อนุทิน เขาจะทำยังไงต่อ ครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่ ติดตามและกดไลค์กดแชร์ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ก็สวัสดีครับ